In finance, yeah. okay. the mm -hmm. in in yeah. mm -hmm. in in university? Uh, it's far from here, in a little town. But it's a technology university, okay. Oh, okay, okay. Yeah. Well, yeah. So, ปัตสัมเนี่ที่เราไปาทานข้าวค่ะตรงนั้นมหาลาัยที่เด็กก็มาปัตสมัมปัตสัมที่เราออกไปจันทร์และปัตสัมที่เราไปแม,ไม่กินที่ริมทาเลริมทะเที่มีทรายอ่ะนั่นแหละปัตสัมมหาลัยที่ชุดนี้ชายหาดทะเลน่ะที่มีทรายทะเลมาครั้งที่แล้วคนนี้แหละไปดูแลไปนอนด้วย

มีเด็กที่ไปเรียนไฮสคูลเลยมีสตันดินส์อยู่ไฮสคูลอะไรขึ้นมาไฮสคูลตอนมาครั้งที่แล้วเขาตัวเท่านี้ยู now the very the higher the higher now ป้ามาเป็นคนที่2 โอเคมิสซ่มีเก่งช้างซิมบ้ม้คนคเล็กนี่จะไมไดที่จะไปเรียนไม่ไม่ใมีชายที่ชาย คนเลกมีกำลังคนสี่คเงคสคนทั้งหมดสีคนผู้หญิงสามผู้หญิงสาผู้ชายหผู้ชายหนึ่งผู้ชายสองผู้าสองผู้หญคนนึงที่จะไปเรียนเง่ยแต่ที่ผู้ชายคนเล็กเนี่ยอนกเาเรียกว่ามันผู้หญิงนคนไทยมาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงเป็นคุณพูเขาไม่มีห้ำมอกันพอเขาอวนหอเขาวอเขาอ้วนมันก็เลยสิ้หำม